สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับแม่คนร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่งให้ต่องวดนะครับ งวดนี้เพิ่งให้มาแล้วนะครับ สิได้ยังไงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ร้อยเอ็ดนะคะ วันที่ผ่านมาแนวทางของแม่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ มันเข่าหนึ่งหานะคะ เข่าหนึ่งหา เลขวิ่งมันก็ให้วิ่ง0กับวิ่ง1นะคะ เลขติดก็มีนะคะ มี4มี5มี6นะคะ ข้างบนเลขสูตรคลิปแรกกับเขาเลขวิ่งด้วยกันนะคะ วิ่ง0กับ1มันออกมา51นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้แล้วนะคะให้แล้วเพิ่นบอกว่ามั่นใจเกินร้อยนะคะ แม่ร้อยเอ็ดมั่นใจเกินร้อยให้มาแล้วจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะคะ แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แม่ขอโทษหลายๆเด้อค่ะรอโดนพอหนูลงคลิปเพิ่งจะแล้วค่ะ
จ้า บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังแม่ที่บ้านคือจ้ะ
ค่ะ
เอา
งวดนี้แม่เฮ็ดไว้แล้วมันบ่ค่ะ
ไป แม่เจ็ดไปเรียบร้อยไว้แล้วก็เลยบอกคุณ
งวดที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเข้าคลิปโค้งสุดท้ายเข้า
มันมาเข้าที่สองแม่สิเหลียวใจว่าเศร้ายังว่าจะบอกแล้วว่าหั่น
15เข้าตกกลับอ้าวงวดนี้หนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับ พร้อมแล้วไปค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเด้อแม่ละเอียด วันนี้
ค่ะ
ศูนย์วิ่ง0กับ1เหมือนเดิมค่ะ
วิ่ง0กับ1วิ่งนี่วิ่งบนล่างมันปะค่ะแม่
แม่นบนรางคือเก่าอะลูกวันนี้มีจุดเดียวว่าเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเลขมันลงโต อันเดียวกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากเห็น รอบสองอยู่เรื่องโค้งสุดท้ายมันจะได้ชั่ว
ค่ะ
ๆว่า เด่น วิ่ง0กับ1นะคะ
ค่ะ
เลขหลักสิบค่ะ
หลักสิบ
เลขจะมาทำนองเก่าใน FC ฟังให้ดี
เบอร์ดี้ 3 in 1
ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยค่ะงวดนี้
เลขหลักสิบ
012ค่ะ
มี0มี1มี2
จ้า หลักหน่วย
หลักหน่วย
4 5 6เหมือนเดิมเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว หลักหน่วย
จ้ะ
มี4มี5มี6
มี6ค่ะ จับคู่ค่ะ
ค่ะจับคู่ค่ะ
04
04ค่ะ
05 06ค่ะ
05ค่ะ06ค่ะ
14 15 16
14 15 16ค่ะ
24 25 26
24 25 26ค่ะ
ฟังเด้อนนทิยาเดี๋ยวแม่จะบรรยายให้ FC ฟังจะน้อยหนึ่ง FC ฟ้าทุกท่านที่เขาให้คลิปนนทิยาขณะนี้เนาะค่ะเนาะตาหาฟังเด้อเลขจะมาทำนองเก่า วิ่งที่0รอง1เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วทีนี้เลขมาชุดเดิมเลยเลขจะออกมาอย่างนั้นเลยอย่างไม่น่าเชื่อจะตรงกันทั้งสองชุด ถ้าเอาตัวเด่นคือ วงที่04 05 06เด่นค่ะ
วงกลม04 05 06ค่ะ
05 ตัวรอง14 15 16เหมือนเดิมค่ะ
14 15 16ค่ะ
ถ้า0ไม่มาเหมือนเดิม
ค่ะ
1จะเป็น14กับ16เด่นที่สุดในจำพวก1
ค่ะ
แล้วก็ กลับตัวด้วยเลขเด่นบนแต่ล่างก็ต้องกันเอาไว้
มิ
เลขเด่นบนต้องกันเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ถ้าเลขเบิ้ล ตัวกันคือ00กับ11ค่ะ
กัน00กับ 11
11 งวดเมื่อกี้นี่เนาะ ใครๆก็วิ่งศูนย์แล้วไม่เข้านะคะเนาะงวดนี้ศูนย์มีเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
ค่ะ
ถ้าศูนย์ไม่มาอีกก็หนึ่งอีกเหมือนเดิม
ค่ะ
14กับ16เป็นตัวเด่นที่สุดในบรรดาที่1 5เราตัดออกไปแล้วเพราะอะไรมันออกไปแล้ว
ค่ะ
ให้ FC ใครดูคลิปนี้แม่107แม่101มั่นใจ 100% เลยค่ะ
ค่ะ
มั่นใจเต็มว่าเลขจะมาของเก่า ดีไม่ดีเมื่อกี้0ไม่เข้า04
ค่ะ
05มันอยู่ก่อนออกอีกนะคะ งวดนี้ค่ะ ฟังให้ดีดูให้ดีใครดูคลิปนี้แล้วรวยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นนทิยาด้วยนะคะแล้วแม่จะเล่าให้ฟังเมื่อคืนมี ลูกค้าของนนทิยาที่อยู่อยุธยาถูกหลายหมื่นค่ะเขาโอนมาให้แม่เมื่อเช้านี้1,000 บาทค่ะ
ค่ะ
เขาขอขอบคุณด้วยค่ะลืมชื่อเขาค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขารู้จักรายการนนทิยาค่ะ
ค่ะ แม่งวดนี้มีเลขสามโตวบ่ค่ะ
เอาเลข3ตัวแม่เสียหายเนาะ804กับ814ค่ะ
804 814
แล้วก็805ค่ะ เลข3ตัวค่ะ
805เน้นชุดได้ค่ะแม่เลขสามตัว
814 804
814 804
805มี3ชุดเท่านั้นค่ะ
เน้นน้ำหนักเท่ากันบ่คะแม่
ค่ะค่ะค่ะนี่น้ำหนักต่อกันยังเฮายังไม่ได้เนี่ยนี่ว่าสิเน้นตัวใดเอาคู่ขึ้นไปจากที่นี่ไหนตัวหนึ่งให้แม่ฝันก่อนเห็นว่าอ่านเขาฝันแม่ก็
ค่ะ
บ่มั่นใจเอาเจ้าของฝันนี่มันบ่พลาด
ค่ะ สรุปว่าแนวทางของแม่มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
จ้า ค่ะนี่ก็ดีนะลูก
เดี๋ยวหนูทวนจักหน้อยหนึ่ง
จ้าจ้า
แม่ร้อยเอ็ดงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 เลขวิ่งเลขแลนมี0กับ1เน้นที่เลข0เลขหลักสิบ หลักสิบมี0มี1มี2เลขหลักหน่วยมี4มี5มี6จับคู่ให้เลข2โตวมี04 05 06เป็นตัวเน้นตัวรองลงมาเป็น14 15 16แล้วก็ตัวกันอีกจะมี24 25 26ถ้าเลขจะเบิ้ลก็เบิ้ลได้11กับ00เลข3ตัวมี804 814 805เน้นซ้ำกันน้ำหนักทอกันนนทิยาลงถือบ่ค่ะแม่
ค่ะถูกค่ะ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
แม่ขออวยพรแม่ลูกแม่ขออวยพรแม่
ค่ะ
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ของมันทิยาก็ให้ FC ทุกๆคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นและแม่เลยมั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะวันนี้
ค่ะ
แล้วก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงโค้งสุดท้ายแล้ววันที่72ให้นนทิยาโทรมาอีกทีนึงจะให้เด็ดๆตัวเดียว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดนะคะ แม่บอกว่างวดนี้มั่นใจเกินร้อยนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายแม่เราจะฟันไห้หางเดียวจะเป็นโตใดนะคะ อันนี้ไห้ต้องงวดกันยังบ่ทันได้ฟันไห้กับเป็นเลขหลายโตอยู่นะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะใกล้ๆเลขออกเดี๋ยวนนทิยาจะโทรสัมภาษณ์อีกรอบนึงนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดนะคะโชคๆมันๆค่ะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่คนร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่คนร้อยเอ็ดให้ต่องวด งวดนี้ก็มั่นใจให้มาแล้วนะครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 นะครับ เพิ่นก็ให้มาวิ่ง 0 กับ 1 วิ่งบนล่างนะครับ แล้วก็เลขหลักสิบก็มี 0 มี 1 มี 2 นะครับ มันก็เนี่ยเลข 0 นะครับ แล้วก็หลักหน่วยก็มี 4 มี 5 มี 6 นะครับ จับคู่สองตัวก็มี 04 05 06 เพิ่นก็เน้น 04 05 06 นะครับ ตัวรองก็มี 14 15 16 นะครับ นี่คือตัวรองนะครับ ตัวกันก็มี 24 25 26 นะครับ กันเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลก็มีเลข 0 00 กับ 11 นะครับสามตัวก็มี 804 กับ 814 805 นะครับเน้นท่อกันนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้แต่ขอยุติที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ